สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงวันที่ 1 นะคะ ถึง 15 เมษายน เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษเนาะ เรื่องราวนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็ได้นะคะ เพราะเป็นการดูแบบภาพรวม ส่วนท่านใดที่อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือคลิกลิงก์ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ เป็นไลน์ส่วนตัวที่คุยกับเมย์โดยตรงเนาะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยสำหรับความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 เมษายนจะเป็นอย่างไรไพ่หยางขึ้นมานะคะ มีการที่คุณจะถูกรักนะคะ จะมีใครสักคนหนึ่ง take action เข้าหาคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ที่จะ take action เข้าหาใคร ไพ่เลขหนึ่งเมย์มองว่าบางคนคุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วย แต่ถ้าจะให้อะไรมันเริ่มได้นะคะ หรือว่าทำให้อะไรมันดีขึ้น ต้องเริ่มจากการที่มี action ก่อนนะคะ มีการกระทำเกิดขึ้นก่อน สิ่งเหล่านั้นถึงจะเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อไป <coughs> อีกหนึ่งใบนะคะ ไม่ขออนุญาตของชาวราศีมังกรนะคะ Time to cooperate บางคนนะคะ มันถึงเวลาที่คุณเองและคู่ของคุณหรือคนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้จะต้อง take action เข้าหากันนะคะ จะต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันทำงานร่วมกันขยันขันแข็ง บางคนถ้าคุณชอบใครอยู่นะคะ การให้เพื่อนนะคะช่วยคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ไพ่เลข1 1 1 ขึ้นมานะคะ บางคนคุณอาจจะเกิดวันที่ 1 ไหม หรือวันที่ 11 หรือเลข 1 อาจจะมีความหมายพิเศษกับคุณก็ได้ แต่แม่รู้สึกว่ามันจะเป็นข้อความพิเศษเฉพาะใครสักคนหนึ่งนะคะ เป็นไพ่เลข 1 ขึ้นมาทั้ง 2 ใบเนาะ Forgiving and learning as you release and heal the past, you experience more love in your present moment นะคะ บางคนคุณอาจจะมีเรื่องของการที่ต้องให้อภัยตัวเอง ให้อภัยความรัก ให้อภัยคนรักนะคะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มัน move on ไปอีกขั้นหนึ่งได้นะคะ หรือ move on หรือ move forward ไปได้นะคะ บางคนคุณอาจจะ move on ด้วยตัวของคุณเองก็ได้ บางคนคุณก็อาจจะให้อภัยกันและกันเนาะต่อไปเรามาดูพลังงาน energy ของชาวราศีมังกรกันนะคะว่าพลังงานและ energy ของชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงเดือนเมษานะ Two of Swords คุณไม่แน่ใจนะคะ คุณลังเลนะ King of Wands บางคนเมย์มองว่าคุณเองมีแพลนอยู่แล้วว่าคุณอยากจะทำอะไรในอนาคตนะคะ แล้วก็อาจจะมีการศึกษาหารือกันก็ได้ ปรึกษาหารือกันก็ได้กับคนที่คุณคุยหรือคู่ของคุณแต่ณตอนนี้ไพ่ energy ของคุณคือยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ 8 ดาบขึ้นมาด้วย Knight of Pentacles แล้วก็ไพ่ Judgment เมย์มองว่าคุณเองอ่ะยังมีความสุขกับการมีชีวิตโสด บางคนคุณยังหวงความโสดอยู่เลยนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะมีใครจริงจังนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเสียสละนะคะ หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะ ให้เวลากับความรักเต็มที่ 100% นะ มันเหมือนกับว่าคุณเองยังอยากจะมีอิสระส่วนตัวอยู่นะคะ ถ้าคุณจะต้องเลือก ถ้าเป็นคนที่คุณเองจะต้องเลือก ก็มีโอกาสที่คุณเองอาจจะยังเลือกไม่ได้นะคะ ว่าจะอยู่หรือจะไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือว่าเป็นคน คุณอาจจะเลือกใครไม่ได้เลยนะคะ Eight of Wands ขึ้นมา The Fool คุณอาจจะคุยอยู่กับชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู Ten of Cups Six of Wands โอเค ช่วงเดือนนี้เมย์มองว่าครึ่งเดือนแรกนี้จะมีคนเข้ามาจีบคุณเยอะมาก บางคนคุณอาจจะคุยหลายคนมีตัวเลือกนะคะ บางคนเข้ามาเร็ว บางคนเข้ามาช้า ทำให้คุณเองเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ใช่ คนนั้นก็ดูจะเป็นครอบครัวที่ดีได้ คนนั้นก็ดูเข้ากันได้ดีนะคะ เหมือนคุณเองรักพี่เสียดายน้องอะ่ะ แต่มันเหมือนกับว่า ที่เป็นแบบนี้เพราะคุณเองยังห่วงความโสดอยู่นะคะ มันคือ energy มันขึ้นมา แต่ถามว่าคุณอยากจะมีครอบครัวไหม จริงๆแล้วคุณเองอยากจะมีความรัก มีความสัมพันธ์ที่มันเป็นครอบครัวที่มันจุดจบแบบมีความสุขจริงๆนะคะ ไพ่ชาวราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนแรกเมย์มองว่า จะมีคนติดต่อเข้ามาหาคุณนะ แล้วก็บางเขาอาจจะยื่นข้อเสนอให้คุณต้องเลือกนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณเองยังเลือกไม่ได้ ถามว่าอยากจริงจังไหมอยาก แต่ว่าถามว่า ยังต้องการที่จะเลือกอยู่ต่อไปไหมเมย์มองว่าคุณเองก็ยังอยากที่จะเลือกอยู่ บางคนจะมีคนเก่าๆติดต่อกลับมานะคะ ไพ่ Judgment กับไพ่ King of Pentacles ขึ้นมาเมย์มองว่าเขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุดินกันมังกรพฤษภนะคะ ติดต่อเข้ามาหาคุณ หรือว่าคุณอาจจะได้รับข่าวสารจากบุคคลที่เป็นราศีหรือว่า ธาตุดินนะคะ อ่ะโอเค ต่อไปเรามาดูกันที่ energy นะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีมังกร นะคะ คิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมังกรอยู่ นะคะ อ่ะเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมังกรคะ Six of Pentacles ขึ้นมา เขารู้นะว่าคุณมีคนเข้ามาจีบเยอะนะคะ ไพ่ Three of Swords 3 ดาบ The Fool Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ Ten of Pentacles เขาอยากที่จะมีคุณแบบจริงจังนะ แต่เหมือนเขารู้เอง เขารู้ตัวว่าคุณเองยังไม่พร้อมจริงจังเลยอะถามว่าทุกวันนี้เขารู้สึกไงกับคุณไหมมองว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ๆกับคุณ บางคนนะคะ เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วเขาอยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ก็อาจจะมีแฟนอยู่แล้ว แต่คนที่เขาเลือกเนี่ยเขาอยากจะเลือกคุณ แต่ณตอนนี้เมย์มองว่าเขาอยากจะให้มันเป็นการให้และการได้รับที่เท่ากันก่อนนะคะไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาคนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณคือ Destiny คุณคือโชคชะตา ที่ได้มาเจอกัน แล้วเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ ถ้าคนคนนี้เคยทำให้คุณเสียใจในอดีตเมย์มองว่าเขาเองเสียใจไม่ต่างกัน น่าจะมีในเรื่องของการดูแลคุณได้ไม่ดีเท่าที่ควรในอดีตที่ผ่านมา แล้วเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่โดยที่ให้คุณได้มากขึ้นมั่นคงขึ้น แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่คุณว่าคุณจะรับไหมเมย์มองว่าช่วงนี้คุณเองก็เสน่ห์แรงเหมือนกันนะคะ ไม่ได้มีเขาคนเดียวแล้วล่ะนะ ถ้าไม่ดูจากไพ่นะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์ เขามองอนาคตนะ King of Wands สามารถเป็นภรรยาที่ดีเป็นสามีที่ดีได้ในเรื่องของความรักนะคะ เป็นคู่ครองที่ดีได้ เป็นคนที่มองก้าวหน้าก้าวไกล เขาก็อาจจะเป็นคนชาวราศีธาตุไฟเหมือนกันนะคะ ที่ขึ้นมา กับ energy ของคุณเมื่อกี้ เมษสิงห์ธนูนะคะ Five of Pentacles บางคนคุณเลิกกับเขาไปแล้ว หรือคุณทิ้งเขาไปแล้ว หรือเขาเองทิ้งคุณแต่ เขาเองอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะ แล้วเขาอยากจะกลับเข้ามาเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะไพ่ Page of Cups เขาอยากจะเข้ามาคุยกับคุณมา offer บางสิ่งบางอย่างกับคุณนะไพ่ Page of Cups บางคนจะมีโอกาสที่คุณจะได้รับการติดต่อจากเขา แต่มันจะยังเป็นเพียงแค่ข้อความที่ในลักษณะที่ว่า ยังทักทายกันอยู่ ไม่ได้มีอะไรที่ถึงขั้นแบบว่าอยากกลับมาคบนะนะคะ เหมือนเป็นการ test water เฉยๆ ก็คือลองคุณดูโยนหินถามทางว่าคุณเองยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่านะคะ บางคนคุณอาจจะเลือกที่จะให้อภัยเขานะ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ Six of Wands ขึ้นมาเป็นไพ่ขยายเขาจะทำอย่างไรต่อไป เขาจะเข้ามากลับเข้ามาเพื่อเอาชนะใจคุณอีกครั้ง แต่เขารู้ว่าคราวนี้เขามีคู่แข่ง แล้วเขารู้ด้วยว่าช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงมากๆนะคะ เขาอาจจะเริ่มจากการที่ให้ offer คุณเล็กๆน้อยๆ จากการเป็นเพื่อนนะคะ เริ่มคุยเรื่องความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนขึ้นไพ่ห้าถ้วยใต้สำรับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณทิ้งเขาหรือเขาทิ้งคุณหรือมีโอกาส หรือเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันมีความเสียใจ เมย์มองว่าคนคนนี้เขาเสียใจที่เสียคุณไป บางคนเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกด้วยซ้ำว่า เขาเสียใจที่ไม่มีคุณ แต่จริงๆคือเขาเสียใจมาก แล้วถ้าคุณได้รับการติดต่อจากเขานะคะ เป็นโอกาสเป็นไปได้ว่าเขาเองอยากจะมาเริ่มต้นใหม่ แต่เขารู้ว่าครั้งนี้เขาจะต้องให้คุณมากขึ้น เขารู้จะต้อง take action เข้าหาคุณมากขึ้น ต้องการที่เหมือนกับว่าเขารู้ว่าคุณเองต้องการมากกว่านี้ ไม่ใช่แค่ไปไปมาๆนะคะให้เมย์ดูจากไพ่นะ บางคนเขาเป็นคนไกลนะคะไพ่สองไม้เท้าขึ้นมานะ เขาเป็นคนไกลเนาะต่างประเทศต่างชาติต่างศาสนาได้หมดเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนไทยที่ไปอยู่ที่อื่นเนาะอ่ะโอเค เรามาดูกันว่า เขาคนนั้นของชาวราศีมังกรเนี่ยจะบอกอะไรกับคุณ I want a family with you นะคะไพ่10เหรียญขึ้นมา เขาต้องการที่จะมีครอบครัวกับคุณ ต้องการที่จะจริงจังกับคุณเลยนะคะ I am planning on talking to you เมย์เพิ่งบอกไปว่าคุณจะได้รับการติดต่อมาจากคนคนนี้ แบบที่คุณไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันนะคะ มาแน่ๆ I am serious กลับมาพร้อมกับความจริงจังแล้วนะคะ คราวนี้เขาจริงจังแล้วนะ จริงจังแล้วนะคะ อยากจะจริงจังแล้ว Do you want me เขาอยากรู้ว่าคุณเองยังต้องการความรักจากเขาอยู่ไหม ยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่า เพราะเขารู้ว่าคุณเองมีตัวเลือกอื่นแล้วนะตอนนี้ I'm scared เขาก็ยังมีความกลัวที่ว่าคุณเองอาจจะไม่รับไมตรีนะคะ หรือไม่รับมิตรภาพของเขานะเมย์มองว่าเขาเองยังมีความกลัวอยู่ เขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขาแหละนะอ่ะโอเค ต่อไปเป็นไพ่คำแนะนำนะคะว่าไพ่นะคะอยากจะมีอะไรแนะนำนะคะ หรือจักรวาลจะมีอะไรแนะนำให้กับชาวราศีมังกรในครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาของเดือนเมษายนนะคะ จักรวาลอยากจะมีอะไรแนะนำไหมคะ ขออนุญาตหยิบหนึ่งใบค่ะ <coughs> True love นะคะ รักแท้ This love it once in a lifetime ก็มีโอกาสคนที่คนคนนี้จะเป็น true love ของคุณได้ เป็นรักแท้ของคุณ แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม ให้โอกาสตัวเองหรือเปล่านะคะ คุณจะ forgive and learning ได้ไหม ให้อภัยเรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาได้หรือเปล่านะคะ ถ้าได้แล้วต้องการที่จะให้โอกาสเขาก็มีโอกาสที่คนคนนี้จะเป็นรักแท้ของคุณ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรโชคดีนะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัว รบกวนเดี๋ยว LINE ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลย วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ